วันนี้เรามาดูหัวข้อของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะฮะสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ต่อในระดับม.ปลายด้วยนะฮะแล้วก็ม.ต้นก็ใช้เยอะนะครับอ้าวเรามาดูเลย การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะนักเรียนต้องใช้ความรู้เรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับ เข้ามาช่วยนะฮะ อ่ะดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง นะให้สมการว่า x กำลังสองลบ 4x เท่ากับ 0วิธีการคิดก็คือว่านักเรียนต้องแยกตัวประกอบให้ได้นะฮะแยกตัวประกอบให้ได้ซึ่งนักเรียนก็เคยเรียนการแยกตัวประกอบมาแล้วใช่ไหมฮะอ่ะลองดูครับข้อนี้แยกตัวประกอบโดยวิธีดึงอะไรฮะ ดึงตัวร่วมอะไรคือตัวร่วม x ดึงตัวร่วม x ออกข้างในเหลือ x ลบ4เอาละครับนักเรียน คราวนี้เนี่ยนักเรียนเห็นว่า2 factor หรือ2ตัวประกอบนี้คูณกันแล้วได้0นักเรียนครับ เวลาเรามีตัวเลข2ตัวคูณกันได้0หมายความว่าไงครับ หมายความว่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง หรือทั้ง2ตัวเป็น0ใช่ไหมครับ นักเรียนลองดู ผมมีช่องว่างอยู่ครับ แล้วเท่ากับ0นักเรียนบอกครับไอช่องว่างตรงนี้คือเลขอะไรครับ ช่องว่าง2อันนี้ก็คือ อันนี้อาจจะเป็น0อันนี้อาจจะเป็น7อย่างนี้ได้ไหม ก็คือต้องมีตัวหนึ่งเป็น0ใช่เปล่า หรือข้างหน้าอาจจะเป็น7ข้างหลังเป็น0ได้ไหม หรือเป็น0ทั้งคู่ได้ไหม ได้ไหมได้เพราะฉะนั้นการที่เราแยกตัวประกอบมาแล้วจับเท่ากับ0หมายความว่าไงหมายความว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0หรือทั้ง2ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเราแก้สมการออกมา x ก็คืออะไรครับ ถ้าเราให้วงเล็บแรกเป็น0 x ได้อะไร ถ้าวงเล็บแรกเป็น0 x ได้อะไร0ถ้าให้วงเล็บหลังเป็น0 x ได้อะไร x ลบ4เป็น0 x ได้อะไร4เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ x จะมีค่าเป็น0หรือ4 0หรือ4คำว่าหรือหมายความว่าเป็น0ก็ได้เป็น4ก็ได้เข้าใจป่ะครับ0หรือ4นะตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเซตคำตอบถ้าเราเขียนเป็นรูปอย่างนี้ก็คือเขียนอย่างนี้ครับเซตคำตอบก็คือ0กับ4แบบนี้ นี่คือเซตคำตอบนะครับ โอเคนะพอเข้าใจยัง อ้าวดูหลักการก็คืออะไร1ก็ให้สมการมา2นักเรียนจับทำไมครับ จับแยก factor จับแยก factor นะครับเมื่อแยก factor เสร็จแล้วก็ให้วงเล็บแรกเป็น0หรือไม่ก็วงเล็บหลังเป็น0เราก็สามารถหาค่า x ได้ยัง ได้แล้วเข้าใจยัง อ่ะเข้าใจแล้วตัวอย่างที่2ครับดู นักเรียนดูตัวอย่างที่2ครับ x กำลัง2ลบ 10x บวก25ได้0นักเรียนก็จัดการครับแยก factor ครับเอาแยกตัวประกอบเร็วแยกตัวประกอบหรือแยก factor อันนี้เราเรียนกันมาแล้วนะครับถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวทวนให้อ้าวพร้อมๆกันดู x กำลังสองแยกเป็น x กำลังสองแยกเป็นตอบด้วยตอบด้วยเร็ว x กับ x ตรงนี้เป็นบวกหมายความว่าอะไรครับ เครื่องหมายเหมือนกันแบบไหนให้ดูตรงนี้แบบอะไร แบบลบ คูณกันได้25บวกกันได้10เลขอะไร เลขอะไร2ตัวคูณกันได้25บวกกันได้10 5กับ5กับ5เพราะฉะนั้นตรงนี้แยกมาก็ได้5กับ5พูดง่ายๆคือข้อนี้แยกตัวประกอบมาแล้วสังเกตนะฮะเหมือนกันเปียบเลยใช่ไหมถ้าเหมือนกันเปียบแบบนี้เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองพอดีไหมครับ พอดีเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ x จะได้กี่ตัวครับได้ตัวเดียวคือเลข5นักเรียนเวลาคำตอบตรงนี้หลายคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ตอบ x เท่ากับ5 2ครั้งอ่ะ เขาบอกว่าในทางคณิตศาสตร์ถ้าตัวเลขเหมือนกัน2ตัวเวลานับเนี่ยเขาจะนับเป็นกี่ตัว ตัวเดียวย้ำนะฮะถ้าคำตอบ2อันนี้เหมือนกันเนี่ยเขาจะเขียนแค่ตัวเดียวเขาไม่เขียน2ตัวเข้าใจไหม นะโอเค เอาละครับต่อไปดูตัวอย่างที่3ครับ นักเรียนดู ตรงนี้สำคัญมากนะนักเรียนทุกคนต้องทำให้ได้นะครับเรื่องการแยก factor นี่ใช้เยอะมาก สังเกตนะฮะว่านักเรียนจะทำเรื่องนี้ได้ดีนักเรียนต้องมีความรู้ในเรื่องอะไรก่อนความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบพหุอะไร พหุนามแล้วเอามาเชื่อมต่อกับเรื่องของการแก้สมการนะฮะอ้าวเร็ว นักเรียนครับ ในกรณีที่ตัวนี้เป็นลบนะครับให้นักเรียนเอาลบ1คูณตลอดเอาลบ1คูณตลอด ได้อะไรเอ่ย เอาลบ1คูณได้อะไรครับลบ1คูณ ได้ x กำลังสอง บวก 3x ลบ4จากนั้นนักเรียนก็ลงมือครับแยกตัวประกอบครับอ้าวได้อะไรเอ่ยครับแยกตัวประกอบเร็ว แยกตัวประกอบครับเร็ว นักเรียนครับช่วยแยกตัวประกอบหน่อยเร็วเท่าไหร่ ได้เลยครับแยกตัวประกอบได้เลยครับ เร็วๆเร็วๆตัวนี้ก็เป็น x กำลังสองก็แยกเป็น x กับ x ตัวนี้เป็นลบหมายความว่าอะไร เครื่องหมายต่างกัน บวกตัวลบตัวนะบวกตัวลบตัวนะคูณกันได้4ต่างกัน3เลขอะไรเอ่ย คูณกันได้4ต่างกัน3ก็คือ4กับ1ใครวางไหน4เป็นบวก1เป็นลบนักเรียนลองคูณไขว้ดูนะคูณไขว้ดู นะคู่ในนี่ได้ลบ x คู่หลังนี่ได้อะไรบวก 4x รวมแล้วเป็นอะไรพอดี รวมแล้วเป็นอะไรพอดี 3x พอดีไหม พอดีเพราะฉะนั้นจะได้คำตอบแล้วครับ x คืออะไรเอ่ยเร็วดังๆตอบ x ตอบ1กับ ลบ4จับตัวนี้เป็น0 x ได้1ใช่ไหมจับตัวนี้เป็น0 x ได้ลบ4ฐานหรือเปล่า ฐานหรือเปล่า โอเคไหม อ้าวต่อไปข้อ4ครับดูข้อ4ครับ ข้อ4นักเรียนครับ จากสมการครับดู เขาบอกว่า x กำลังสองเท่ากับอะไร เท่ากับลบ 8x ลบ12นักเรียนย้ายข้างเลยย้ายข้างเลยลบ 8x ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นอะไรฮะ เร็วย้ายข้างเร็ว ก็เป็นบวก 8x บวก12เท่ากับ0นักเรียนย้ายมาไว้ฝั่งเดียวกันให้หมดนะจากนั้นก็ทำการแยกตัวประกอบอ้าวเร็วช่วยกันหน่อย แยกครับเร็ว x กำลังสองแยกเป็น x กับ x ตรงนี้เป็นบวกหมายความว่าเอาหมายความว่าอะไรตอบ เครื่องหมายเหมือนกันแบบ บวกคูณกันได้12บวกกันได้8เลขอะไร คูณกันได้12บวกกันได้8เลขอะไร2ตัวที่คูณกันได้12บวกกันได้8อะไรนะ6กับ2เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบ x ออกมาคือ ลบ6กับ ลบ2เสร็จ ต่อไปตัวอย่างที่5ตัวอย่างที่5 x กำลังสองลบ64เท่ากับ0นักเรียนครับ64 64มองเป็นอะไรดี8กำลังสองทำไมถึงมองเป็น8กำลังสองครับนักเรียน เพราะเราต้องการให้อยู่ในรูปอะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้เขาเรียกอะไร ผลอะไร ผลต่างกำลังสองอ้าวไหนขอทวนสูตรนิดนึง a กำลังสองลบ b กำลังสองเวลาแยก factor มาได้อะไรนะ A บวก B กับ A ลบ B ตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะเรียนถึงม.6 ก็ยังใช้อยู่เข้ามหาวิทยาลัยก็ยังใช้อยู่เพราะฉะนั้นห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะอันนี้เรียกว่าผลอะไร ผลต่างกำลังสองเอาท่องว่าไงนะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ อะไรนะ หน้า บวกหลังกับหน้า ลบหลังโอเคนะโอเคนะ เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แยกตัวประกอบได้อะไรครับ x บวก8กับ x ลบ8เท่ากับ0 x ตอบลบ8กับบวก8เสร็จ ทันไหมทันไหม โอเคนะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนักเรียนดูตัวอย่างที่6ตัวอย่างที่6อันนี้ เป็นการแยกตัวประกอบที่สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองมากกว่า1แล้วอ้าวดู 2x กำลังสองบวก 7x บวก6ได้0นักเรียนแยกตัวประกอบทำไง แยกตัวประกอบทำไง อ้าวเร็วนักเรียนก็มองเลย 2x กำลังสองก็แยกเป็นอะไรกับอะไร 2x กำลังสองแยกเป็น 2x กับ x ตรงนี้เป็นบวกหมายความว่า อะไรเร็ว เป็นบวกหมายความว่าอะไรเครื่องหมาย เหมือนกันแบบบวกนักเรียนก็แยกครับ6แยกเป็นอะไรได้6 6ก็แยกเป็น2กับ3วางอย่างไรครับให้ไขว้กันแล้วให้ได้7อ่ะไหนลองวางสิ2วางไหน3วางไหนไขว้แล้วได้7 2วางไหน3วางไหนไขว้กันแล้วได้7 2วางไหนนะ2วางหลัง3วางหน้าอ้าวลองดูซิ3คูณ x ได้ 3x 2x คูณ x ได้ 4x รวมเป็นเท่าไหร่ 7x พอดีไหม พอดีไหมพอดีเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้ว x คืออ่ะดังๆ อันแรกจับเท่ากับ0 x ได้อะไร 2x บวก3ได้0 x ได้อะไร เอาคิดสิ 2x บวก3ได้0 x เดียวตอบลบ เอา3ย้ายมาลบเอา2ย้ายมาหาร เท่าไหร่ ลบ3ส่วน2คิดทันเปล่า เอา3ย้ายมาทำไม3ย้ายมาลบเอา2ย้ายมา อ้าวแก้สมการเร็วย้ายมาทำไม หารก็เป็นลบ3ส่วน2กลายเป็นคำตอบหนึ่งเท่าไหร่ครับ x บวก2ได้0 x บวก2ได้0 x ตอบลบ2ใช่เปล่า งงไหมงงไหมตามทันเปล่า ไม่ยากนะอันนี้ไม่ยากนะอันนี้ถือเป็นการแก้สมการธรรมดานะก็คือจากสมการกำลังสองแยก factor เสร็จมันก็จะได้สมการกำลังหนึ่งนักเรียนแก้สมการกำลังหนึ่งไปหรือยัง ถ้าเป็นแล้วนี้ก็ไม่ยากแล้วใช่เปล่า เรียบร้อย อ้าวต่อไปข้อ7นักเรียนครับ ไอแบบฝึกหัดที่ทำให้ดูเนี่ย ช่วงต้นๆนี่ยังง่ายอยู่เพราะว่าเขาให้สมการมาเลยแล้วแก้สมการอย่างเดียวเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยเขาจะให้นักเรียนตั้งสมการเอง เพราะฉะนั้นปัญหานี่คือว่าอันดับแรกต้องแก้แบบง่ายๆให้เป็นก่อนก็คือแก้สมการให้เป็นก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหลังเรามาดูว่าตั้งสมการตั้งยังไงนะเอาอันนี้ก่อนอันนี้โอเคไหม ทำได้ไหมทำได้ไหม แก้สมการแบบนี้ทำได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้นะได้นะเอาละครับต่อไปตัวอย่างที่7เอาดูตัวอย่างครับตัวอย่างที่7นักเรียนก็จัดการเลยครับ 4x กำลัง2เท่ากับ 10x 10ลบ 3x ย้ายข้างมาครับก็เป็นอะไรเอ่ย ลบ 3x ย้ายมาเป็น บวก 3x 10 ย้ายมาก็เป็นลบอะไร ลบ 10ทันไหมฮะจากโจทย์นะนักเรียนจัดย้ายข้างมาก่อนย้ายข้างมาก่อนจากนั้นก็ทำการแยกตัวประกอบเอาล่ะครับช่วยแยกหน่อยได้อะไรกับอะไรเร็ว อ่ะเร็ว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  4x กำลังสองแยกเป็น 4x กับ x ตรงนี้เป็นลบหมายความว่าเป็นลบหมายความว่า เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้10 10ก็แยกเป็น5กับ2อ่ะวางครับจะวาง5ไว้ไหน2ไว้ไหนไขว้กันแล้วต้องได้บวก3ไขว้กันแล้วต้องได้บวก3อ่ะเลือกมา ใคร2ใคร5ให้คูณแล้วมันต่างกัน3อ่ะ ใคร2ใคร5เดี๋ยว2ไว้ไหน2ไว้ไหน2ไว้บวกข้างหลังหน้า2ไว้หลังก็จะเป็น 8x 5ไว้หน้า ก็เป็น 5x สังเกตนะ 8x กับ 5x ต่างกัน3ไหม เพราะฉะนั้นใครเป็นบวกใครเป็นลบ 8x กับ 5x ใครเป็นบวกใครเป็นลบ ใครบวก ไอ้นี่มันบวกใช่ไหมแล้วตัวมากก็เป็นบวกตัวน้อยต้องเป็นลบเพราะฉะนั้นตัวนี้ลบ 5x ตัวนี้บวก 8x แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นเครื่องหมายอะไร ลบตัวนี้เป็นเครื่องหมายอะไร บวกสรุป x เดียวตอบ อ้าวคิดเร็ว นี่วงเล็บแรกเป็น0 x เดียวตอบ อะไรนะดังๆหน่อย5ส่วน4ต่อไปวงเล็บหลังเป็น0 x ตอบลบ2จบ เข้าใจยัง นะ เรียบร้อยนะ ต่อไปตัวอย่างที่8ตัวอย่างที่8ครับนักเรียนก็จัดการเลยย้ายข้างมา ก็จะได้ y กำลัง2ลบ1ส่วน 6y ลบ2ได้0ฐานเปล่าฐานเปล่า ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมย้ายข้างมาฝั่งนี้เปลี่ยนเครื่องหมายเอาละครับนักเรียนคราวนี้นักเรียนดู ที่เราทำมาเนี่ยส่วนใหญ่พจน์กลางเป็นจำนวนอะไรเนี่ย เต็มแต่นี่มันมีเศษอะไรอยู่เศษส่วนวิธีแก้ปัญหาก็คือเอาอะไรคูณตลอด เอาอะไรคูณตลอดให้เศษส่วนมันหายไป เอา6คูณ นักเรียนก็คูณ6กลายเป็น 6y กำลัง2ลบ y ลบ12เสร็จแยก factor อ้าวลงมือครับ 6y กำลัง2แยกเป็น6แยกเป็น3กับ2ก็เป็น 3y กับ 2y เอาละครับดู ต่อไปตรงนี้ครับ12 12ก็แยกเป็นอะไรครับ4กับ3แล้วเครื่องหมายต้องทำไม ต่างกันเอาละครับใคร4ใคร3ต่างกันแล้วได้1ไขว้แล้วต่างกัน1ไขว้แล้วต่างกัน1ใคร4ใคร3แล้ว ข้างหน้า4ข้างหลัง3สังเกตนะถ้า4คูณ 2y ตรงนี้ได้ 8y 3y คูณ3ได้ 9y ต่างกัน1อย่าง ใครบวกใครลบ สังเกตว่าตรงนี้เป็นลบเพราะฉะนั้นใครบวกใครลบครับ8หรือ9 9ต้องเป็นลบถ้า9เป็นลบตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายอะไร ลบใช่เปล่าใช่เปล่าแล้วตัวนี้เป็นเครื่องหมายอะไร บวกสรุป y เดียวตอบ ด้วยเร็ว ตอบเร็ว y ตอบลบ4ส่วน3กับอะไรครับ3ส่วน2เรียบร้อย อ่ะนักเรียนข้อ9ลงมือทำเอง ตัวอย่างที่9ลงมือทำเอง อ้าวตัวอย่างที่9ครับลงมือแล้ว ตัวอย่างที่9ครับจากโจทย์ ลบ 6x กำลัง2บวก 12x ลบ6ได้0อ้าวทำไงครับอันดับแรก เอาอะไรคูณตลอดเร็ว เอาอะไรคูณตลอด สังเกตนะตรงนี้เนี่ยมันเป็นลบอยู่เราทำเป็นบวกทำไง ก็เอาลบ1คูณกลายเป็นอะไร 6x กำลัง2ลบ 12x แล้วบวก6ทันไหมฮะทันไหมฮะ นักเรียนสังเกตนิดนึงนะ สังเกตว่าทุกตัวเลย เอา6หารได้ไหม ได้ไหมได้เพราะฉะนั้นนักเรียนเอา6หารเพื่อลดทอนสัมประสิทธิ์ให้น้อยลง เพราะสังเกตไหมว่าถ้าสัมประสิทธิ์ตัวนี้เนี่ยมันเยอะเนี่ยมันจะคิดยาก เพราะฉะนั้นวิธีการลดทอนก็คือเอา6หารตลอดเอาหาร6เร็วได้อะไร ก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ 2x บวก1อันนี้ง่ายละง่ายละแยกตัวประกอบครับเร็ว อ่ะสบายสบายแล้วเร็วทำเลย จำไว้นะในกรณีที่สัมประสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันมีตัวร่วมสามารถหารตลอดได้นะอ้าวเท่าไหร่เร็ว แยกตัวประกอบได้อะไรครับอันนี้ง่ายสุดๆแล้ว อะไรกับอะไร อันนี้ง่ายสุดๆแล้ว x ลบ1กับ x ลบ1เพราะฉะนั้น x ตอบ1เสร็จ ต่อไปข้อ10ข้อ10ครับ 4.5x กำลังโทษที 4.5y กำลัง2ลบ 6y ลบ6เท่ากับ0เอาล่ะครับนักเรียน เห็นได้ว่าตอนนี้มันมีทศนิยม เวลามีทศนิยมเนี่ยมันคิดยาก วิธีการทำให้ทศนิยมก็คือต้องปรับให้เป็นจำนวนเต็ม เอาอะไรคูณครับมันถึงจะกลายเป็นจำนวนเต็ม เอาอะไรคูณครับ2เอา2คูณก่อนกลายเป็น พร้อมๆกันดังๆเร็ว กลายเป็น 9y กำลัง2ลบ อะไรเร็ว 12y ลบ6เท่ากับ0ลบ12เท่ากับ0นักเรียนครับนักเรียนครับมีตัวร่วมอีกไหมเนี่ย9กับ12อ่ะ เอาอะไรหารตลอด เอา3ตอนแรกเราคูณ2ใช่ไหมตอนหลังเราหาร3นะถ้านักเรียนคนไหนหัวไวหน่อยเนี่ยเขาก็จะคูณด้วย2ส่วน3ไปเลยตั้งแต่แรกนะคูณ2ส่วน3ตั้งแต่แรกเลยแต่ถ้าเกิดดูไม่ออกก็ทำทีละขั้นคูณ2ก่อนแล้วค่อยหาร3ก็ได้อ้าวเหลืออะไร เหลือ 3y กำลัง2ลบ 4y ลบ4เท่ากับ0แยก factor นะนักเรียนครับการที่เราทอนให้ลงมาให้เหลืออย่างต่ำเนี่ยมันจะทำให้การแยก factor ง่ายขึ้นอ่ะลงมือครับง่ายแล้ว เท่าไหร่เร็ว ทุกคนต้องแยกตัวประกอบเป็นนะครับเพราะว่าการแยกตัวประกอบนี่ถือเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยแล้วก็ต้องเอาไปใช้ต่อเยอะด้วย เอาล่ะครับแยกตัวประกอบได้อะไรครับ เร็วแยกได้อะไร 3y กำลัง2ก็แยกเป็น 3y กับ y ตรงนี้ครับ4แยกเป็น2กับ2อ้าวดู ตัวนี้คูณตัวนี้ได้ 2y ตัวนี้คูณตัวนี้ได้ 6y เขาต้องการบวกหรือต้องการลบ ลบแสดงว่าตัวไหนเป็นลบ 6y แสดงว่าตัวนี้เครื่องหมายอะไร ลบตัวนี้ล่ะ เพราะฉะนั้น y เดียวตอบลบ2ส่วน3กับ2เรียบร้อย อ่ะนักเรียน10ข้อนี้นี่ถือว่าเป็นข้อง่ายเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำให้ได้ มีใครมีปัญหาไหม ไม่มีนะไม่มีนะนักเรียนดูแบบฝึกหัดที่1แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำกัน นักเรียนแบบหัดนี้เนี่ยผมฝากให้นักเรียนไปฝึกทำเองเลย แบบหัดที่1นี้ก็คือการแยกอะไรฮะ แยกตัวประกอบแล้วก็หาคำตอบซึ่งเหมือนกับ10ตัวอย่างที่ให้ไปเปล่า เหมือนกันเหมือนกันวิธีคิดเหมือนกันเพียงแต่ว่าให้นักเรียนไปฝึกทำเท่านั้นเองนะโอเคนะ เอาละครับ